นี่ ลำหนึ่งครับพี่น้อง กินกับซุปหน่อไม้ นี่งามๆเลย ขาดบ่ สวัสดีครับพี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนครับผมตอนรับนะครับเข้าสู่ช่อง Jack Channel ครับผมพอกันมื้อนี้แต่เช้าๆครับพี่น้องครับฮะไม่หยัง สิพาพี่น้องไปย่างป่าครับผม หนีจากโรคโควิดเนาะครับเนาะฝากพี่น้องกันเด้อสำหรับพี่น้องท่านใดที่กลับมาจากกรุงเทพเด้อกักตัวเป็นเวลาสิบสี่มื้อเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าแต่กรุงเทพนะครับต่างจังหวัดก็อย่าลืมกักตัวสิบสี่มื้อนะครับเด้อ save เจ้าของนำแล้วก็ save คนในครอบครัวแล้วก็ save คนรอบข้างนำเนาะครับเนาะ สิไปแล้วบ่ไปแล้วบ่ สมุนพร้อมนะครับพี่น้องครับนี่ สิไปออกล่าแล้ว เอาไปครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเข้าป่าดีกว่าครับไปกันเลยครับผม นี่เลยครับอีหลอกลำแรกครับ เข้าป่านี่ก้อนตลอดนะครับป่านี่ผมก็ได้เพราะว่ามันอยู่ไกลเฮือนผมเด้อป่านี่ ถือฝนกำลังงามๆเลย นี่ครับ ลำที่สองครับ ชึบ นี่ครับ มีแต่ลำอวบๆ นี่ครับลำที่สาม หน่อยพูดบ่ ขออนุญาตเอาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ อืมคุณ ลำบักยาวครับคุณ นี่ ลำหนึ่งครับพี่น้อง ป่านี่มีอยู่นะครับแต่ว่ามีห่างๆ เพราะว่าคนอาจจะเข้ามากกว่าผมแหละพาพี่น้องย้ายป่าดีกว่าครับ อืมครับเบิ่งครับ เมื่อคืนฝนตกลมแห้งดอกแค่หน้าครับดอกแค่หน้าหรือว่าดอกแค่ปลาเนาะ เหี่ยเต็มเลยพี่น้องเลย ล้นเต็มดินเลยปีนี้เป็นหน่อยนะครับเพราะว่าแม่งกินมันพี่ เดี๋ยวผมจะเก็บไปกินกับปนครับนี่กินกับปนแซ่บเด้อมันเป็นคือหมาก หมากอีหยังล่ะ หมากลิ้นไหมนี่แหละเป็นกึดกึดดี นี่ครับ นี่แต่ดอกงามๆเลย พูดอะ กินกับซุปหน่อไม้ ก็เข้ากันเด้อพี่น้องเด้อเคยกินบ่นี่ หายากนะครับซุมื้อนี่บ่ค่อยมี นี่ หน้าคนจะยังบ่ฮู้นะครับว่า ดอกแคป่ามันเหี่ย บ่ซั่นนี่เบิดแล้วซุปีนี่บ่ทันเนาะครับเนาะ คนมาเก็บก่อนพุ่นครับงามๆเลย นี่ ไปครับย่างต่อครับ เดี๋ยวคนสิเข้าป่าอีหลอกก่อน ชึบ ปึ๊บ นี่ครับลำหนึ่งงามๆเลยมื้อนี้แม่บ่ได้มานำนะครับเด้อ ชึบ นี่เลยครับ งามๆ นี่ ลำหนึ่งครับ ชึบ อยู่ไก่แน่นะครับนี่ลำบักใหญ่เลย ชึบ นี่ มีแต่ลำอวบๆงามๆเลย มื้อนี้ผมเอาม้ามานำเนาะครับเนาะ เพราะว่าฝนตกใหม่ๆนี่ผมย่านงูออก อันนี้กำลังงามๆนะครับนี่บ่เอาดอกเพราะว่ามันยังหน่อยอยู่ นี่น่าจะเป็นดอกอีปุกครับพี่น้อง งามครับเป็นอย่างไรนี่ อันนี้ก็สิเป็นอีหลอกครับพี่น้องเอ้ย อีหลอกกำลังขึ้นใหม่เนาะพุทธะ อย่างงามเลย นี่ครับ ลำหนึ่งอยู่ข้างหน้าผมนี่ ยางหกเลยเลยนี่ป้านี่พี่น้อง คุณ ใบไม้เปียกไว้ครับ นี่ครับลำหนึ่งงามๆเลย นี่เลยครับ ชึบอย่าอย่าให้ยางตัวนี้มันถือมือนะครับเด้อ ขั้นมือนะครับ นี่ครับลำหนึ่ง กำลังงามๆเลย ดอกมันกินบ่ได้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ มีหลายคนเนาะครับถามกันมาว่าดอกมันกินได้บ่นี่ดอกตัวนี้นะครับ มันคันคอเด้อครับเด้อ นี่ งามๆเลยครับผม ไปครับออกป่าดีกว่าป่านี่หกขวด บ่กล้าเข้าไปเนาะ นี่ครับพี่น้องดอกกระเจียวป่างามๆเลยง่ายอีกแล้วครับสามป่าแล้วครับ ป่าอีลอกนะครับป่าดอกกระเจียวคนละป่านะครับเด้อ นี่ นี่ดอกนึงกำลังงามๆเลยดอกนึงข้างใน นี่ครับ นี่กำลังงามนะครับ ชิบ นี่ครับไฟใหม่ใหม่ๆกำลังงามๆนะครับ ไฟใหม่แล้วก็ถือฝนตกใส่เนาะนี่ละดอกแบบนี้นะครับ กินแซ่บ เอ้า นี่ครับหัวขาดจ่อย นี่ครับ อีหลอกมันมีหลายประเภทเนาะครับเนาะ นี่งามๆเลย ขาดบ่ อึชิบ นี่ครับงามๆเลย นี่ครับดอกนึงเมื่อกี้ว่าพิษ อีหลอกว่าสันดอกกระเจียวอยู่มือถืออีหลอกอยู่ก็เลยลืมข้าวครับขอโทษขออภัยอะไรนี่ครับนี่เห็นบ่ มันต่างกันเด้พุ่น คนละแบบกันไปเลย อันนี้เป็นดอกสีแดง อุ้ยจ้ะ มันอยากเอา ขึ้นยากเนี่ย นี่ครับ ขาดกระสร้างมันเถอะเดี๋ยวเขาจะได้เกิดอีก โอเคครับพี่น้องครับนี่ พอได้อยู่ครับ หลายเติบ นี่ งามๆเลย สวยครับแล้วครับพี่น้องหิวเข่าวแล้วมันนี่ คลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับผมฝากพี่น้องกดติดตามนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อย เพื่อสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับคุณ สมุนย่างกายนาไปแล้วของยานี่เอ้าฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ